พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับพี่น้องปลูกอยู่สวนหนองไส้หลานะครับอยู่ในสวนหนองหว่านะครับพอดี ผ่านโอ ทีมงานหลานนี่แหละครับก็ไปเอามาเมื่อเช้านี่ครับรถน้ำหนึ่งเนี่ยครับเต็มสองถุงปุ๋ยเลยครับพี่น้องใส่รถน้ำอยู่ออกมาจากในสวน นะครับนี่คือเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับที่มีรสชาติหวาน นะครับไม่ว่าจะเป็นการแกงการ ซุป นะครับตำออม ใส่ผักกัน ยานางน้ำยานางนะครับแกงใส่ผักขาโอ้ยก็แซ่บพี่น้องต้มกินกับป่นกับแก้ว เสริมกินกับป่นกับแก้วต้มเสริมนะครับพี่น้องตามภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าต้มเสริมฝานบางๆนะครับ ฝานบางๆแล้วก็ต้มกินกับป่นกับแก้วกินกับน้ำพริกกะปิ แกงก็แซ่บแกงก็หวานเนาะแม่เนาะ อันนี้คุณแม่ครับนี่ <laughs> คุณแม่มันนั่งเบิ่งหน่อไม้สะออนหลาย นะครับ มาเบิ่งว่าหน่อไม้มื้อนี้มันสดดีดีครับพี่น้องสดไม่ไหม้จากกอเลยครับพี่น้องนี่ หลานไส้นะครับผ่านโอเปียวมาเมื่อเช้านี่ สองถุงปุ๋ยครับพี่น้องเอารถน้ำลากออกมา จากสวนน้องหว่าสวนน้องไส้ลานะครับ นี่ครับพี่น้อง เต็มสองถุงปุ๋ยนี่แหละครับนี่ขนออกมา บัดนี้สิเฮ็ด กลับมาพิธีถนอมอาหารไว้ครับพี่น้อง จะก็จะปอกเผาเผาแล้วก็ปอกไว้ ปอกแล้วก็หนึ่งใส่ขวดใส่ถุงห่อยไว้เอาไว้แต่ซุปเคี่ยนไว้แต่ซุป ถ้าแกงถ้าหมกถ้าอุได้เบิด พี่น้องป้องไป มือแต่แนวสิเฮ็ด บัดนี้ก็ คุณลุงขี้กับแม่ว่าสิปอกหน่อไม้ไว้แล้วครับพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ป้าเสียงมอไซค์แบบแล่นข้างแล่นเนี่ย <laughs> อันนั้นยายสามทำหยังก็แซ่บเขาเวียนเฮ็ดกับเขาว หลังจากเฮ็ดกับเขาวแล้วสิมาปอกหน่อไม้ช่วยกันนี่แหละพี่น้องปองไป นะครับ นี่ครับหน่อไม้อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่ออิหยังมันแม่หน่อยาวสิหน่อหวกติ
ก็นอเดียวกันนั่นแหละ
เออหน่อไม้มันเลี้ยวคือมันสูงขึ้นไง จากเดิมมันจะเป็นหน่อสิแหละครับพี่น้องนี่จากเดิมมันจะหน่อสั้นๆตุ๊บปุเขาเอิ้นหน่อเต่าหน่อน้อย นะครับใหญ่ขึ้นมา บัดนี้มันก็สิมันก็สิออกมา หลังจากนั้นก็สิเป็นหน่อ
ลูกทงให้ทงหน้าแท้ก็บ่จักว่าหยังเป็นหยัง
หน่อยาว นะ มันก็เป็นหน่อสั้นๆหลังจากนั้นมันก็หน่อยาวขึ้นมาขา แขนขาคืบขาว่าเป็นหน่อไผ่เลี้ยวขึ้นไปเป็นลำคันเฮาบ่กินพี่น้อง คันมันแก่ขึ้นไปก็จะเป็นลำเป็น อันกอขึ้นไปนะครับอันนี้คือเอาออกมาสดๆให้พี่น้องป้องปลายได้เบิ่งนะครับเมื่อออกมาเมื่อเช้านี่นะครับหลาน ไส้นายโอผ่านโอเปียวมา รดน้ำหนึ่งครับพี่น้องสองถุงปุ๋ยให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับสิเฮ็ดหน่อไม้ปอกหน่อไม้เด้พี่น้องบัดนี้ นี่ครับ อันนี้ แม่เราเอาไปให้ไปต้ม แรง <laughs> กินนอนสั่นเมื่อคืนก็ต้มไปแล้วครับประมาณเจ็ดแปดหน่อ ต้มเส้นต้มฝานบางๆพี่น้อง ต้มฝานบางๆกินครับมันน้ำพริกกะปิกับทอดไข่เมื่อคืนโอ้ยมันแซ่บคักแซ่บเนี่ยหวานจ่วยๆมันบ่ขมเลยแม่ มันหวาน
ผมว่าเลยหน่อไม้มันหวานมันหวานแซ่บ
หน่อไม้ไผ่หวานเด้อนี่หน่อไม้ไผ่หวาน อันนั้นยายเราก็สิออกกำลังกาย
นอนมันก็แซ่บ
ออกกำลังกายเฮ็ดหน่อไม้ไปนำเห็นบ่ครับนี่ อันนี้เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าปีแล้วนี่คุณแม่ <laughs> นะครับออกกำลังกายออกกำลังแขนพะนะว่า บ่ บอกว่าบ่ให้เฮ็ดดอกเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่ซื่อเมื่อยพะนะ สิออกกำลังกายกำลังแขนกำลังขา อืม
อ้าวอยู่แต่หม้องเก่าแล้วบ่ย่างก็อยากย่างตั่วเนาะแต่อยู่ยังอยากย่าง
<laughs> ย่างออกกำลังกายนอนหลายก็เมื่อยแล้วว่าที่จริงบ่ให้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด่นให้พักนอนพักผ่อนกินข้าวนอน
แฮ่งนอนหลายแฮ่งเมื่อย
แฮ่งนอนแฮ่งเมื่อยแล้วว่าแล้วเลยเอาออกกำลังแขนกำลังขาย่างลงมาข้างล่าง มาหาลูกหาหลานมาเห็นหน่อไม้เพิ่นก็สะออนแล้วบัดนี้พุ่น พี่น้อง คักแน่สุดยอดเลย นะครับเดี๋ยวสิปอกหน่อไม้ได้ครับพี่น้องบัดนี้ ปอกเองดอกเอามา
อันนี้เขาว่านปอกเขาเอาไปขาย
นี่เอาไปขายติ เฮ็ดหน่อไม้ส้มติ
ขายไปขายที่ห้าง
โอ้จานโอ้ไปขาย
ไปส่ง
กินบ่เบิดดอกครับพี่น้อง อันนี้ก็สิปอกไว้ต้มแลงครับพี่น้องปอกไว้แต่ว่าหมู่ หมู่กวางอยู่นี่ หมู่กวางอยู่นี่ว่าสิเอา ไปตลาดพี่น้องไปขายน้ำหมู่บ้านน้อยยาวนี่พี่น้องเพราะว่า ไทบ้านไทเมืองเพิ่นบ่ค่อยมีหน่อไม้กินครับพี่น้อง ก็เลยจะ ว่า พี่สาวว่าจะเอาไปขายนำให้หมู่บ้านเพิ่นกินนำ <laughs> ทั้งขายทั้งทั้งแบ่งกันกิน ปอกอันนี้สิปอกแรงเลยพี่น้อง
ปอกก้องเปียกอ่อนๆมันก็กำไว้ก็ ปอกเปียกแก้ออกก่อน
ลากระปอกสิล่ะมันขึ้นกระปอกจังซี่ล่ะ ปอกต้ม ว่าเด็กน้อยหมู่มาฟอดลำนกคู่เม่ว่าจะกิน น้ำพริกกะปิบ่กิน ปอกผมปอกบ่คือหมู่เด้พี่น้องท่านผู้ชม คนลงขี้ปอกกรีดจังซี่ก่อนเนี่ยนี่ กรีดหน่อไม้ไปก่อน กรีดแล้วก็กอปอก แก่เปลือกเป็นแม่ ปอกจังซี่เลยครับพี่น้อง เอามีดกรีดซะก่อนครับ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานดีๆเลยครับพี่น้องป้องไป โม โมที่ว่าจะกินนี่ก็ปอกเอาแต่หมูทั้งสั่นครับ ส่วนหมูเงาเนี่ยเอาไว้แต่ขาย ขายเพื่อได้เงินซื้อปลาทูซื้อพริกซื้อเกลือซื้อ น้ำปูน้ำปลาครับพี่น้องมันหลายไว้กินบ่เบิดบ่เห็นหน่อไม้ส้มนี่แม่ เห็นหน่อไม้ส้มบ่
โอ้ยแต่เฮ็ดไว้แต่ปีแล้วว่า กูว่าว่ามันหาสิบขวดยังอยู่
เฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ปีที่แล้วห้าสิบขวดกินบ่เบิดพะนะพี่น้อง
ห้าสิบขวดจั่งใดได้ร้อยแปดสิบกว่า
ป๊าด
อืมยังอยู่ว่ามันห้าสิบกว่าขวด
ปีปีที่แล้ว พี่สาวเฮ็ดไว้ร้อยห้าสิบกว่าขวดร้อยร้อยแปดสิบกว่าขวดใส่ ใส่อันนั้นไหมพี่น้อง ใส่ขวดน้ำโฮโลลิตไป ร้อยแปดสิบขวด ขายขวดเท่าไหร่ที่
ขายขวดละยี่สิบ
ขายขวดละยี่สิบบาทน้ำไม่สม
เออขาย
พี่น้อง บอกแล้วครับจะขาวๆสิแหละพี่น้อง เล่นข้างในบ้านลูกไป
น้อยก็บ่เป็นของคอยเด้
หน่อย ธรรมดาเลยหน่อย ไว้มันเดือ เดี๋ยวกันเขาขันเขาปาดที่มันปอกง่ายตรงนี้ กรีดกรีดกลางมันก่อน
เขาแดงเปียก
<coughs> โอ้ยไอ <coughs> ไก่พอเนาะกล่องนี่เนาะ ยับกล่องมาใหม่ก่อน นะครับพี่น้อง ปอกนี่แหละครับ แกะไปเรื่อยๆ คนลงขี้ปอกน้ำใหม่กับแม่ไปทากินครับมื้อแลง อันนี้ว่าจะต้มแรงเลยพี่น้องต้มเสริมมื้อแลงนี่แหละต้ม หน่อไม้อันไผ่เลี้ยงนี่ใส่เวลาต้มบ่โดนครับ ต้มประมาณสามสิบนาทีก็ได้กินแล้วมัน อ่อนดี
สามสิบนาทีโดนกดได้
ยี่สิบนาทีติ ยี่สิบนาทีได้บ่ยายสำ ประมาณยี่สิบนาทีแหละพี่น้อง
หามีดดวงเขาเขาไม้ในแมงสับมามีดบ่มีคมมากเลยบ่แมงคมแต่บ่มี
เดี๋ยวนี้ดูกันเนาะ มันไม่ผม
บ่คม อืมบ่อืดบ่อยาก
หลังจากปอกได้จังซี่แล้วก็จะไปฝานครับพี่น้องท่านผู้ชมไปฝานไว้ ฝานแล้วก็จะ <laughs> กระป๋อมได้กระป๋อมอีกแล้วน้องสร้าง <laughs> กระป๋อมมัน
มื้อเช้า มื้อเช้ามันด่าแม่คือกันกับป้อมพะละ
<laughs>
มันเครียดนี่
หลานน้อยหลานน้อยกระป๋อมหมายถึงว่า ขี่กระป๋อมเปลี่ยนสีไปอยู่น้ำพุ่นน้ำพุ่นนี่เห็นไหมวันนี้หลานน้อยเข้าใจว่ากระป๋อมเป็นคำด่า กระป๋อมมัน <laughs> โอ้ยยับกล่องมาไก่ก่อนมันไก่ไก่พวก
เอาหนึ่งมาใส่ไปต้ม แต่เขาได้กินแล้วก็ว่าให้ต้มไว้ปานนี้ให้ได้จีบแล้ว
ต้มกับมันนั่นแซ่บอยู่
อันนี้ต้มบ่ได้เอาเปียกออกเด้
เอาเปียกออกพวกเจ้า
บ่
ดีครับพี่น้องปองไปคุณหนุ่มขี้ปอกเลยจะเป็นลักษณะนี้ครับ ปอกง่ายๆ โอ้บ่แม่นน้อยๆเด้ครับพี่น้องหน่อไม้จักกอก็แม่ประมาณเจ็ดแปดกอ ประมาณเจ็ดแปดกออยู่ในสวนครับ โมแรงตายก็มีขันโมขันบ่แรงนี่โอ้ยกินบ่เบิดแล้วตอนนั้น
มีสามสิบกว่า
บัดนี้หน่อไม้ประมาณยี่สิบสามสิบกว่ากอ
ตายเบิดสิเหลืออยู่ดอกสิบกว่ากอ
มันแรงช่วงมันแรงหนักๆพี่น้องมันตายไปนำแน่ แต่บัดนี้พอแต่ฝนตกออกมาก็ มีแต่ตัวใหญ่เลยยุ่งไหม
ยังอยู่ประมาณสิบกว่ากอ
เหลือประมาณสิบกอเลยวะ
แล้วก็เฮ็ดหยังหาด
ซึ่ง
เบิ่งขาเฮียนอยู่
เด็กใหม่มันกินเลย ตอนพายจ๋าไม่อยู่กัน เรา สนไฟอันนี้
โอ้ยของปลูกไว้ไปสุมไฟใส่ตายเบิดปลูกใหม่เขาปลูกใหม่
ตัด อืม
ต้มขึ้น บัดนี้ปีแล้วว่าหั้นเพิ่นตัดลำคักโพดพอเลามาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียง
ตัด ตัดล่ำเห็ดโตเห็ดเสียง
เฮ็ดหลายกะด้อกะเดี้ย เว้าก็สิว่าแพงโต ไคแต่มันได้กินย้านมันตายเบิด
ขึ้นปงมาเยอะผมว่าโอ้ดังไฟใส่คอไม่คัก <laughs>
เอาไว้ แพง บ่ได้กินง่ายง่ายเดะแกงหน่อไม้
ว่าว่า ได้สามน้อแล้วครับพี่น้อง สามน้อแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยห้องดีซะน้อยสร้างหน่อย เสียงดีเว้ย พูดถึงหน่อไม้เนี่ยถ้า เห็นพวกพ่อค้าไม่ขาย ว่างขายอยู่ตลาดนี่ก็ประมาณจากนอกองเท่าไหร่กันกองห้าสิบบาท ประมาณห้าหกนอ ห้าสิบบาท สมัยแรงๆครับตะกี้ สามสี่นอตัวอร่อย
แต่เขาเฮ็ดอัดถุงแต่อันถุงละสี่หน่อแหม ถุงละสี่หน่อ อั่น สองถุงร้อย
ปอกปอกไว้สิก็ หลังจากนั้นก็ไป ไอ้ นอยาวนี่ไปร่นไฟกันครับพี่น้อง ไปร่นไฟแล้วก็ปอกไว้ เป็นการถนอมอาหารไม่ได้กินครับพี่น้องท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเห็ดหน่อไม้ส้ม เห็ดหน่อไม้หนึ่งหน่อไม้ปิ๊บ หนึ่งไว้ ล้นล้นไฟปอกเปลือกแล้วก็ หนึ่งไว้ก็ใส่ถุงยางใส่ถุงพลาสติกเห็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง แล้วก็ต้มต้มไว้ก็มีต้มไว้ก็ไว้ได้กินโดนด้วยกันครับ บ่อึดแต่วิธีดอกครับพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้โอ้ยจานโอสับหน่อไม้ดีตัวนั้นเป็นทุกอย่างตัวนี้จานโอ
มักซื้อมักขายเนาะ
<laughs> คล่อง
ซื้อยากเนาะ มันแต่เมียมันก็บ่ได้ไปขายแหม
ครับ
ปลูกข้าวโพดจั่งซี้ไว้จักสวนพู้นแหล้ว
เนี่ยจานโอ
เตาเทิงภู
ปลูก ปลูกข้าวโพดพร้อม
เขาไปลากมาแต่เทิงภูพู้นตั่วเอาหน่อฮวก้
โอ อยู่เคยอยู่ขาโคกเนาะ
เตา อั่น หน่อฮวกเอามาจั่งซี้ล่ะเนี่ยมันว่า เอาถุงปุ๋ยไปใส่เอาจั่งซี้ล่ะลากลงมา ซั่วสิลงมาฮอดโอ๊ยเกือบตายมันว่า ลงภูมันลงค้อยเดะบัดขึ้นไปก็ดี ลงมาก็เมื่อยซั้นแหล้วมันลากถุงปุ๋ย
อันนี้ก็จะค้ำเติบแล้วพี่น้องนี่ส่วนที่ปอกแล้วนี่ แต่ว่าหมูใหญ่นี่ไปหมูเงานี่ไปขายเป็นนอเฮ็ดเป็นถุงเป็นมัดไปไว้แต่ขาย พี่น้องเพราะเฮ็ด เอาถนอมอาหารไว้มันมีหลายแล้วครับ เทิงเงินเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองหน่อไม้ปิ๊บ เทิงเงินใส่ ร่นไฟปอกเปลือกหนึ่งไว้ใส่ถุงใส่ขวดไว้ก็มีก็กินบ่เบิดแต่ว่ามื้อนี้ก็สิปอกแค่กินแลงแหละครับพี่น้อง
รู้จักบ่บุกินแลง
จากตัวน้อยอีสานบ้านเฮารู้จักเบิด
หมู่เด็กน้อยลูกหลานเนี่ย
กินแรงคืออะไรดิ
อั่น กินแลงกินกลางวันเป็นอิหยังยายเอาบักน้องพีถาม อั่น กินยามมื้อแลงแม่นหยังยามมื้อแลง ยามมื้อแลงเอิ้นกินตอนเย็นว่าซั้นดอก
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคนลูกลำขี้ปอกให้พี่น้องเบิ่งสักนิดก่อนได้ครับพี่น้องป้องไป นี่ นะครับ
ยามมื้อแลงมันก็เอิ้น
ให้พี่น้องเบิ่งกัน
เอิ้นกินแลงก็กินตอนเย็นว่าซั้น
นี่ครับพี่น้อง คนลูกขี้ปอกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ปอกไว้แล้วเดี๋ยวจะปอกอีกอยู่ครับหลายครับพี่น้องก็จะปอกบ่ทันแล้วง่ายดอกนะครับ กับปอกให้พี่น้องปอกไปเบิ่งสักนิดก่อนนองามๆครับพี่น้องผม อ่อนพร้อม หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนี่ยอยู่ในสวนนี่ครับพี่น้องแซ่บพร้อมต้มกินกับป่นกับแจ่ว ได้สุแนวครับทั้งแกง เคี่ยนหมกเคี่ยนซุปโอ้แห้งแซ่บครับพี่น้องซุปซุปสดแห้งแซ่บนะแม่เนาะ
คันหน่อไม้แซ่บ
นะครับพัดหน่อไม้แซ่บมันหวานครับพี่น้อง
เฮ็ดซุปก็บ่ได้ต้มก่อนเดะ
นะครับ
ก็ต้มดูใส่ยะนางนี่ล่ะ
แม่น ปอกได้สมิธแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคนลุมขี้ปอกให้พี่น้องเบิ่งสมิธก่อนนะครับเด้อเพราะว่าปอกวันนี้ก็เหยียบบักทุ่มสองทุ่มหมดแล้วครับ โดนใส่เวลาโดน พี่น้องปองไปท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ปอกหน่อไม้ ไว้แต่เคี่ยนแต่ซุปแต่แกงนะครับถนอมอาหารไปโดนก็ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจคุณลุงขี้นะครับสำหรับคลิปนี้แรงวันอังคารนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ